สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่อง SkidProof นะครับเป็นแผ่นยางรองกันลื่นในรถนะครับสำหรับวางโทรศัพท์หรือว่าวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับนะครับ ดูด้านหลังเขานะครับ วางโทรศัพท์นะครับ หรือเราจะวางสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ แกะไม่ยากนะครับ ผมดึงแผ่นออกมาเลยนะครับ ให้ดูความหนาของเขานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวางวางดูนะครับ คราวนี้ลองวางโทรศัพท์ดูนะครับ อันนี้ iPhone นี่นะครับ สบายนะครับ แต่ว่าถ้าวางแนวตั้งไม่ได้นะครับเนื่องจากเล็กไป ถ้าจะวางอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองดูเครื่องใหญ่บ้างนะครับ เครื่องใหญ่ก็เสียบได้นะครับ นะครับ เสียบโทรศัพท์เครื่องใหญ่นะครับ แต่ถ้าหากว่าวางแนวนอนนะครับ ก็สามารถ วางได้ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง iPhone หก เอส แล้วก็ หก เอส Plus นะครับ ถือว่ามีความสะดวกใช้ได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ในการล็อกโทรศัพท์นะครับ ไม่ให้ ดิ้นไปไหนนะครับนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจจะดันแรงจริงๆนะครับ ก็แผ่นก็ถือว่ามีความเหนียวพอใช้ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ